ปลาบ่เบิ่งหนึ่งอะ เดี๋ยวต้องเอาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังไล่ปลาครับ ไล่ปลาครับ เบิ่งครับ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งครับ <laughs> โอ้ นกเจ้าฟันไปแล้ว ลงครับ ลงแล้ว เข้าไปแล้วครับ เข้าไปในท่อแล้วครับผม ดูดูครับ ดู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  ดูกันให้ดีๆครับผม จับตาดูดีๆ โอ้ อิหยังคือเป็นจั่งซั้น โอ้ มันย่านแล้ว เฮ็ดดึงมาซั่นบ่ หลายระบบ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ดูกัน ดูไปพร้อมกันเลยครับผม ว่าพวกเราจะได้หรือไม่ได้ เบิ่งครับว่าพวกเราจะได้หรือบ่ได้ ออกมาจากในท่อแล้วนะครับ ปลาสวบกุบกับกุบกับอยู่ติ เบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งครับ จะได้ปลาขาวพอหีบบ่ครับผม ดูกันรอบๆครับ เบิ่งกัน เบิ่งครับ เบิ่ง ติดตาม ติดตาม เราจะได้ปลาฉลามหรือเปล่า โดดบัวอยู่นี่จักบาทเด้อนี่ ลากมาแล้ว ลากมาแล้ว ลากมาแล้วครับ ตึง บน ฮะ บนแข็งแล้วบ่ โอ้ปลาตัวน่ะเฮ้ยเราได้อยู่ครับโอ้ปลาขาวหลายอยู่ครับผม
ว่างก่อนโทรศัพท์หน่อยมาดึงนี่ขึ้นก่อน
มาจงยางมาไหมยางมาคือเก่าไหมเดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนอย่ามืนคือมือนั่นบ่ไหวในแข้งไข่อุดปูดเนาะมามาครับมามาเอามือเจ้ามาเอามือเจ้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นห้างก่อน
ครับมาเลย
โอ้โหฟัง
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งขาวอากลากโอ้บักช่อนก็มีครับผมวูป่ามีแต่แม่ยังไงมือนี่เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเห็นกันบ่เห็นกันบ่โอ้
นี่ต้องประสูติ
ถือครับถือว่าบ่พลาดครับบ่สูตรเต็มครับผมยังมือเช้าได้บ่
บ่รู้คือกันแหล้วได้มายามตอนคือจันมาเฮายังยังบ่ได้มายามอยู่ที่อยากไว้มายามแท้เดึกๆผม
เบิ่งเบิ่งครับ
ถุงมาแม่
เดี๋ยวลี่อันนี้กัน
บ่เบิดตี
ใส่ถุงยางได้บ่
ใส่ถุงยางตัวมันบ่มีถุงใส่เด้
ดูครับดูดูครับตำบักทั่วกับวิ่งปลาครับนี่
ต้มหอยเหม็นอยู่อะ
โอ้ตุ่มไม่ยังเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งนี่คือเหม็นแท้
โอ้ปลาก็มี
เอามันทำท่าตายยังวะ
ใส่โล ใส่โลอะ
ใส่รู้แล้วเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งดูกันยาวๆครับบนเหม็นอยู่ในนี่ติเนี่ย
สิแม่นมือเฮา
<laughs>
เสียหอยเสียปลาลงมัน
โอ้มีแต่ปลาสูดปลาควาบ่มีเนาะ
นี่ก็ไปสูตรที่นี่
เด้อเบิ่งครับดูกันยาวๆครับว่าเราจะได้เยอะแค่ไหน เบิ่งครับบักหอยเต็มอยู่ ให้บ่ให้อยากหอยก็มาเอาเด้อติดต่อมาได้เด้อครับให้กันฟรีๆครับ กินจนเบื่อแล้ว บ่ต้องเทถิ้มเด้อไอ้ตั้มบักหอย
ยัง
มันหลายบ่
หลายอยู่เด้อ
เอาไว้นี่แหละมื้อแลงค่อยมาเบิ่งใหม่เพราะว่าเอาหอยไปต้มไหม ไปต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วส้มๆบัดนี้
ได้ยืนเยอะ
ฮะ
หลายๆเนาะ
เออมื้อแลงอู้ปลาก็เน่าเด้อนี่เห็นบ่อู้ได้อยู่นี่พอดีมื้อแลงเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาต้มแล้วต้มแล้วล้างดีเฮ็ดแจ่วส้มๆบัดนี้เนาะมันได้ปลาเค็งทึ่งๆนี่ไหลลงมาใส่มือแล้วดูกันยาวๆครับหอยก็เยอะครับเดี๋ยวล้างดีๆบัดนี้ต้ม
นี่พอคอนี่
<laughs> ดูดูสู้ดูปลาคองี้ครับผม
อ๋อ
<laughs> อ๋อไฟแล้วบ่
ยังไง
ลงหูพอดีครับเบิ่งเบิ่งครับปลาคอไงโดดแห้งเลย เบิ่งปลาคอไงมันดิ้นแห้งครับผม <laughs> ดิ้นแห้งเลยเบิ่งครับหอยเฮ็ดแต่หน่วยใหญ่ๆอยู่
เบิดแล้ว
เบิ่งครับได้เป็นหีบอยู่เดะครับ ดูกันครับดูดู เบิ่งครับมีแต่ปลาครับอยู่ในนี่